สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ละ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ วันนี้วันที่ เก้า แล้วเนาะเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษ ลดให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์โคจร ของดาวเสาร์นะครับ โคจรถอยหลังนะอ่า จากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะครับ เรื่องของดาวเสาร์โคจรจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในราศีกุมทั้งหมด สี่ เดือนครึ่งนะครับ ต่อจาก วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนาะ โดยประมาณนะครับ คืออย่างนี้ อี พี ที่สองเนี่ยเป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลังเนี่ยแล้วกระทบกับดาวราหู กระทบกับดาวมฤตยูและดาวพฤหัสบดีว่าจะเกิด อะไรขึ้นกับเรา แล้วก็มีผลกระทบอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันใน อี พี ที่สองนี้ได้เลยครับ อย่าลืมไปดู อี พี แรกกันด้วยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ จุดกำเนิดของคนราศีพิจิกอยู่ราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวเสาร์นะครับ โคจรจาก ราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด เนี่ย เอ่อมันจะหมายถึงอะไรนะครับ ในช่วงแรกๆของดาวเสาร์ถอยคือปลายเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับ ก็จะอยู่ประมาณ การถอยหลังอยู่นะครับ ยังอยู่ในช่วงการถอยหลังอยู่ อันนี้ประมาณเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้บอกความจริง หมายถึงว่าตรงๆจริงๆว่ามันจะ ถอยหลังเท่าไหร่เดินหน้าเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันเนาะ คืออย่างนี้ครับ ดาวเสาร์อยู่ในราศีกุมเนี่ย เมื่อถอยหลังจะมีความหมายของคำว่า ลำ ช้ายาวนาน ติดขัดนะครับ ล่าช้านะครับ มีคำว่าล่าช้าด้วยนะ เพราะดาวเสาร์เนาะ ดาวดวงอื่นจะมีความติดขัดวุ่นวายนะครับ ยุ่งยากอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือติดขัดยุ่งยากวุ่นวายและยังล่าช้าอีกต่างหากนะครับ แต่ล่าช้ายังไงก็ไม่เกินสี่เดือนครึ่งหรอกนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุเนาะ อยู่ในเกณฑ์ลัคนา คนพิจิกเนี่ยต้องระวังมากๆในโค้งสุดท้ายนี้ เพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในเกณฑ์ลัคนาคือความที่มันจะทำให้เกิดความทุกข์และความลำบากเกิดขึ้นครับ เพราะว่า พันธุเนี่ยหมายถึงความมั่นคง แต่มันดีนะ ข้อมีเขาเรียกว่าด้านดีด้านเสีย ด้านดีคือความมั่นคง ด้านเสียคือความ ลำบากที่จะได้มันมาด้วยความแบบไม่ง่ายอ่ะยากนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนสหชะสหชะคือสังคมเพื่อนฝูงการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับเมื่อไปโคจรอยู่ในเรือนพันธุจะหมายถึงสหชะพันธุสหชะพันธุหมายถึงการติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับญาติหมายความว่าอาจจะมีการสื่อสารกับญาตินะครับ น่าจะเป็นคนแดนไกลเพราะว่าดาวราหูไปเกษตรอยู่ในเรือนพันธุราหูเนี่ยหมายถึงต่างชาติต่างถิ่นนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงน่าจะหมายถึงได้รับข่าวกับแดนไกลได้คุยสื่อสารหรือได้พบเจอกับคนแดนไกลที่เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละจะกลับมาหาพระดาวเสาร์ถอยแปลว่าเขาจะกลับมาหาเรานะครับ มาเป็นครอบครัวมาคุยกันมาเจรจามาคุยเรื่องที่ดิน อ่า ขนาดที่ดินอสังหา อะไรเงี้ยความเป็นอยู่อะไรใดๆก็จะได้มาคุยกันได้มาเจอกันนะครับมาจอยกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ดาวเสาร์ถอยมันก็หมายความว่าอาถอยด้านดีนะหมายถึงการกลับมาเจอกันการกลับมาพบปะกันแต่ข้อเสียก็คือ รอคอยยาวนาน นะครับ เรื่องของการจะไปทำเกี่ยวกับที่ดินคุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าใครติดต่อเรื่องที่ดินจะรู้นะครับว่า ลำบากนานช้านะครับมันไม่ได้ง่ายแม่ผมยังบอกว่าไปติดต่อเนี่ยรอเป็นวันๆเลยกว่าจะกว่าจะถึงคิวกว่าจะได้อะไรบางทีไม่ได้อะไรด้วยซ้ำนะครับก็มีดังนั้นเนี่ยค่อนข้างลำบาก ช้านิดนึงนะครับก็ อืมก็ไม่ไม่อยากพูดมากว่าจะเป็นเพราะว่าอืมก็ต้องเป็นตามหน้าที่ตามขั้นตอนของเขาไปเนาะอะไรแบบเนี้ยผมก็เข้าใจว่ามันมีความเป็นแบบความล่าช้า ของการติดขัดของความที่แบบมีคิวแล้วก็ต้องอ่า บางทีต้องไปต่างถิ่นด้วยเพราะว่าที่มันไม่อยู่ในที่ที่เราอยู่แล้วอ่ะเนาะหมายความว่าบางทีเรามีที่ต่างถิ่นไงเออนั่นแหละทำนองนั้น ก็ต้องติดต่อที่เขตนั้นไงมันก็เลยวุ่นวายไปหมดนะครับอะไรทำนองเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับเรื่องของที่ดินอสังหาเนี่ย แต่เขาบอกว่า แค่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ตอบแทนเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเร็วขึ้นก็ได้คิวอะไรเงี้ยครับอันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะผมก็ไม่เคยนะครับเอาประมาณนั้น ก็เอาเป็นว่ามันมีความติดขัดล่าช้าต้องรอคอยหน่อยอันนี้เราต้องวางแผนเตรียมรับเตรียมพร้อมไว้เลยว่า มันคงไม่ได้ปุ๊บปั๊บอะไรทันทีทันใดเนาะและบางคนบอกว่า อ้าวแล้วจะหมายถึงความมั่นคงที่เราจะได้ด้วยไหมอย่างเช่น เราจะมีบ้านเนี่ยจะได้เปล่า อันนี้ก็มีสิทธิ์ได้ครับเพราะว่าเสาราหูเนี่ยหมายถึงมิตรมิตรใหญ่นะครับคู่มิตรใหญ่หมายเขาอยู่ในพันธุเนี่ยแปลว่าเราจะมีการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับได้บ้านด้วยไม่ว่าจะขายบ้านจะซื้อบ้านมีสิทธิ์ทั้งนั้นนะและมีสิทธิ์ที่แบบเยอะด้วยนะแต่ต้องรอคอยนิดหนึ่งรอคอยให้เป็นนะครับคือพูดง่ายว่าคุณได้แน่นอนแต่คุณต้องรอนะครับคำว่าแน่นอนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องได้ทุกคนของคนพิจิกและคณะพิจิกนะต้องเข้าใจก่อนคำว่าได้แน่นอนหมายความว่าคนที่พร้อมจะได้ในดวงชะตาแจ้งมาแล้วว่ามันจะได้อะอันนี้ได้แน่นอนแต่มันต้องรอนิดนึงนะครับในการ ดำเนินการนะครับแต่คนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับบางคนไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลยด้วยซ้ำก็มีเพราะไม่ได้เกี่ยวไงคือบางคนบอกว่าเอ้าอาจารย์จะได้อสังหาไหนไม่เห็นจะได้เลย มันก็มีคนที่ไม่ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า กรรมคือการกระทำการกระทำเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความที่เป็นไปได้ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไปเกี่ยวข้องกับอสังหากันหมดไม่ใช่เกี่ยวข้องกับญาติบางคนเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับอสังหาเลยเกี่ยวกับญาติญาติที่ที่อยู่แดนไกลเนี่ยมาเจอกันมาคุยกันมา ตกลงปง คุยกันต่างๆนานาว่ากันไปที่ที่แบบไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็ต้องได้มาเจอกันเพราะดาวเสาร์แปลว่ายาวนานด้วยไม่ได้เจอนานแต่กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันบุตรเนี่ยปุตตะเนี่ยคือเด็กบริวารเนี่ยก็จะนำ อ่ามามาเข้ามาสู่ครอบครัวเหมือนคล้ายๆกับสงกรานต์เป็นวันแห่งครอบครัวนั่นแหละครับที่แบบว่าลูกหลานกลับมาหาบ้านกันทำนองนั่นนะครับอืมก็คือมาเจอกันแต่นี่ไม่ใช่สงกรานต์เนาะไม่ใช่ปีใหม่แต่มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันมานะครับให้ต้องมาเจอกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีได้เห็นไหมดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียเท่าไหร่เลยนะครับทีนี้เรามาดูผลกระทบของดาวไอ้เสาราหูบอกไปแล้วเนาะว่าจะได้มิตรใหญ่คอยช่วยเหลืออาจจะมีการเซ็นสัญญาเรื่องของการซื้อขายที่ดินนะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ยเบียนกับดาวมฤตยูนะครับเสาร์กับราหูเบียนมฤตยู พันธุกับปัตตนิเป็นสิ่งที่ดีแต่มีการเล็งเนี่ยมันเข้าทุกเกณฑ์ทุกคนเลย คือเวลามันสัมพันธ์กันเนี่ยมันจะแปลกๆพันธุนี้แปลว่าเซ็นสัญญาเนาะหมายถึงว่าเอกเอกสารหลักฐานการเซ็นสัญญาเนี่ยปัตตนิคือการคู่คู่สัญญานะครับ หมายถึงว่าเราจะซื้อเราจะขายเราต้องมีคู่สัญญาถูกปะอ่า อ่าคือญาติก็จะได้เจอกันก็จะเป็นคนต่างเพศคนต่างถิ่นมฤตยูในเดือนปัตตนิคนต่างถิ่นนะครับได้เจอญาติคนต่างถิ่นอยู่อยู่ต่างถิ่นแล้วก็ แวะเวียนมาหากัน ทำนองนั้นนะครับ ทีนี้มันก็ไม่ค่อยไม่แน่ไม่ค่อยนอนเพราะถ้าเป็นคนต่างถิ่นคือดีแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวนี้ไม่แน่ไม่นอนเลย การเซ็นสัญญานั้นอาจจะไม่ได้แปลว่ามันจะราบรื่นไปสักทั้งหมดหรืออาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะได้ซื้อจริงๆจะได้ขายจริงๆเพราะมฤตยูในเรือน ปัตตนิเนี่ยมันเป็นพิธุบาทนะครับพิธุบาทหมายความว่าดวงแตกดวงช้ำนะครับหมายความว่ามันช้ำเพราะคู่สัญญา แปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าเราจะได้สิ่งที่เราคาดหวังสักทีเดียวเพราะดาวมันเบียนกันอยู่เบียนคือเบียดเบียนกันเบียดเบียนทำให้เกิดการ เอกสารใดๆอาจจะมีปัญหาอาจจะยังต้องเคลียร์ต้องอืมก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะราบรื่นสักทีเดียวดังนั้นเนี่ยวางแผนล่วงหน้าดีๆนะครับทั้งดาวเสาร์ถอยทั้งเบียนมฤตยูนี่อืมถึงจะมีเสาราหูดูดีเหมือนกัน บางคนเนี่ยทายดีเลยนะไม่มีเสียนะครับเออก็ผมบอกเลยว่ามันจะไม่มีเสียได้ยังไงก็ในเมื่อเบียนกับดาวมฤตยู คือถ้าใครเรียนโหราศาสตร์จะรู้แต่ใครไม่ได้เรียนก็ก็ไม่เข้าใจก็ตามนั้นนะครับแต่ใครเรียนเนี่ยต้องรู้ว่ามันเบียนกันอยู่แล้วจะบอกว่ามันดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ รู้ไหมว่ามฤตยูนี่มันร้ายมากเลยนะมฤตยูเนี่ยเป็นการพลิกผันหมายถึงว่าเหมือนจะได้เซ็นสัญญาแล้วนะแต่อยู่ๆก็มีเหตุทำให้เกิดการพลิกผันไม่สามารถเซ็นได้ก็แปลว่ามันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการต่อให้เสาราหูอยู่แล้วยังไง ก็ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้หรือ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอะไรทำนองนี้นะครับบางทีได้ครึ่งเสียครึ่งก็มีนะครับต่อไปดาวพฤษฎีเนี่ยตรีโกณกับเสากับราหูถึงจะตรีโกณไปในมุมที่ดีแต่ตรีโกณด้วยมุมมรณะกับพันธุซึ่งดีหนึ่งเสียหนึ่งเป็นทุกขลาภและอีกอย่างหนึ่งยังเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยจะเกิดความขัดแย้งกันมันด้วยความที่พลิกผันนี่แหละที่จะเซ็นแหล่ไม่เซ็นแหล่เนี่ยมันก็จะหมายถึงการ คุยกันแล้วมีเรื่องเสียหายเรื่องคือต้องปรับความเข้าใจแก้ปัญหาไปเป็นเปาะๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งโวยวายว่ามันไม่ได้อย่าพึ่งตัด ตัดฉุบเลยว่ามันไม่ได้แต่เราต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดผลที่ดีหมายความว่า มรณะเนี่ยดาวพฤษฎีอยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นพิธิบาทเหมือนกันเขาโอ้พิธิบาทมีสองตัวนะครับก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ความ เสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมันมีความเสี่ยงเกิดความ เกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดความพลิกผันแล้วก็อาจจะหมายถึงคนช่วยเหลือเนี่ยไม่ค่อยมีดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งตัวเองให้มากวางแผนดีๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คาดหวังได้แต่ก็ได้ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมีเรื่องที่ดีแต่ไม่ได้ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ช่วยก็จริงแต่ตรงนี้ขัดแย้งกับดาวสองดวงนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะสนับสนุนให้เกิดผลที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคนพิจิกมีสิ่งที่ดีรออยู่แต่อุปสรรคเกิดขึ้นโดยที่มันไม่ง่าย ต้องใช้ความพยายามต้องรอคอยต้องเหนื่อยยากในการวิ่งเต้นเพื่อจะได้มันมานะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเรา control คนอื่นไม่ได้แต่เรา control ตัวเองได้ดังนั้นเนี่ยอย่าฝากความหวังไว้กับคนอื่นให้มาก แต่ให้ฝากความหวังไว้กับตัวเอง อยากได้วิ่งเต้นอยากได้เรียนรู้อยากได้ขยันนะครับเรียนรู้ ลงมือทำขยันมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอจะเป็นไปได้แต่ ก็ยากก็ยากพอสมควรเพราะมีดาวสองดวงที่ขัดแย้งกับดาวสองดวงนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ ง่ายเลยนะครับเพราะได้พิณทุบาททั้งคู่ด้วยคนอื่นยังไม่ได้พิณทุบาทนะแต่คุณเนี่ยได้พิณทุบาทดังนั้นเนี่ยแล้วสองตัวอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ ความดีของคุณที่จะได้เนี่ยก็ยาก ยากขึ้นเท่าตัวนะครับทำให้มันค่อนข้างจะแบบ เออมันมันมันไม่ได้ง่ายนะครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยก็ต้องพยายาม เอ่อเขาเรียกว่า วางแผนดีๆ ทำอะไรให้รอบคอบทำอะไรด้วยสตินะครับอย่าใช้แต่อารมณ์เพราะว่าดาวราหูเป็นเกษตรในเรือนพันธุเนี่ยบางทีเราก็อยากมากเกินไปฟุ้งเฟ้อไปเกินไป ฟุ้งอ่ะฟุ้งจินตนาการน่ะเยอะไปหน่อย มโนอ่ะพูดง่ายๆเราอาจจะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากจะอย่างนู้นอยากจะมั่นคงอย่างนี้แต่ตามจริงอ่ะมันทำได้ยากมันมันเป็นไปได้ยากแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้ยากนะครับ ยาก ยากพอๆกับสิ่งที่เราควรจะได้มันมานั่นแหละอืมความที่จะได้มันมาด้วยความยากกับการที่จะได้มันมาด้วยความยากเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าการเรียนรู้ของเราอาจจะอ่อนไปหน่อยทำให้อาจจะเกิดช่องโหว่ เกิดการผันผวนพอเกิดการผันผวนต่อให้มีคนช่วย แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรตรงนี้ช่วยอยู่ก็แปลว่าโอเคอย่างน้อยยังมีคนช่วยแต่เราต้องทำให้ดีซะก่อนก่อนที่จะมีคนมาช่วยไม่ใช่ว่าเราจะรอแต่คนอื่นมาช่วยไปขอความช่วยเหลือโดยที่ตัวเองยังไม่ทำอะไรเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องพยายาม ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ รอผลจะได้จะไม่ได้มันก็อยู่ที่พฤติกรรมของเรานี่แหละครับอยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละ แต่บอกไว้ก่อนว่าในดวงชะตาเนี่ยมีสิทธิ์ได้นะครับมีสิทธิ์ได้แต่ยากนะครับแต่ยากอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนเป็น เขาเรียกว่ามีข้อแม้มีสิ่งที่ ต้องใช้วิริยะอุตสาหะให้มากในการที่จะได้มันมาเนาะเอาเป็นว่ายังไงก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับตอนที่ดาว เสาร์ใน ราศีกุมกุมกับดาวราหูนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนช่วงปลาย ปีแบบประมาณธันวามกรากุมภาเนี่ยจะเป็นช่วงดีดีขึ้นมาเยอะหน่อยก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพอเดินหน้าไปได้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เราควรจะคิดควรจะวางแผนควรจะวิเคราะห์ควรจะเรียนรู้แต่อย่าเพิ่งลงมือทำเพราะดาวเสาร์ถอยอยู่ มันยังไม่เป็นผลเราทำไปมันก็เหมือนกับสิ่งที่เกินเอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงเพราะมันมันเป็นของเราครับแต่มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่เราจะได้มันมาจำไว้ว่า ของของเราก็ต้องเป็นของของเราในวันยังค่ำแต่ของของเราถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ใช่ของของเราเข้าใจไหมครับอย่างเช่นเราเรามีเกณฑ์ในดวงชะตาบอกว่าเราจะได้จับเงินสิบล้านแต่ตอนนี้เราเรียนอยู่เรายังไม่จบเรายังไม่ทำงานแล้วทำแล้วเราจะได้เงินสิบล้านยังไงถูกป่ะครับเนี่ยก็คือเงินสิบล้านที่จะมาถึงเนี่ยเราได้แน่นอนแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเรายังไม่ใช่เวลาที่เราจะได้เป็นเจ้าของเงินสิบล้านนั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเรียนเสร็จทำงานแล้วเรามีสิทธิ์จะได้จับเงินสิบล้านนั้นแน่ๆดังนั้นเนี่ยอนาคตเดี๋ยวก็มาถึงแต่ให้เราอะรอคอยให้เป็นตอนที่ระหว่างรอคอยที่ดาวเสาร์ถอยเนี่ยมันมีความหมายของคำว่าตรวจสอบรอบคอบ แล้วก็ ทบทวนนี่คือสิ่งที่มันไม่ทำให้มันเสียเปล่าเพราะถ้าเราอะมัวแต่รอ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 ด้วยความเบื่อหน่ายรอด้วยความแบบ มันไม่ได้ดั่งใจอะมันไม่เกิดผลอะไรเลยครับมันไม่ได้จะทำให้มันดีขึ้นมาเลยแต่สิ่งที่จะดีคือการทบทวนการรอบคอบกัน ทบทวนนะครับ ตัวเนี้ยอย่าลืม ไปทบทวนไปคือหมายถึงว่าเราเดินทางถูกทางแล้วหรือยังหรือเราเดินผิดทางอย่างน้อยเช็คชัวร์ด้วยว่าสิ่งที่เราเดินมาตั้งไกลอย่าหันหลังกลับไปมองว่าเรามาถูกทางแล้วจริงหรือเปล่าเราทำสิ่งนี้มันถูกต้องแล้วใช่ไหมจะได้ทำให้ อนาคตเนี่ยไปสู่สิ่งดีๆจริงๆในสิ่งที่เราต้องการจริงๆฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ